เชิญรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นุกกี้ค่ะจาก Remax Property Pro นะคะ วันนี้เรามาที่นี่ค่ะ ที่ดินห้วยใหญ่นะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินทำเลทองนะคะ ติดเส้นถนนหลักเลยนะคะ ของเทศบาลห้วยใหญ่ แล้วที่สำคัญเป็นที่ดินหัวมุมเลยนะคะ มีเส้นทางเป็นซอยเข้าด้านในนะคะ ที่ดินตรงนี้มีขนาดเนื้อที่ 167 ตารางวานะคะ ขนาดเนื้อที่ดินนะคะ หน้ากว้าง 24 เมตรนะคะ ลึกฝั่งด้านซ้ายมือยาวเข้าไป 27 เมตรค่ะ ฝั่งขวามือ 20 เมตรค่ะ ด้านหลังที่ดินนะคะ 13 เมตรนะคะ บริเวณตรงนี้เหมาะสำหรับเก็งกำไรนะคะ หรือเปิดร้านช็อปต่างๆ หรือว่า 7-Eleven นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ปล่อยให้พ่อค้าแม่ขายเช่าอยู่นะคะสำหรับค้าขายนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินสวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่นะคะ 6.9 ล้าน ต่อรองได้ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ คลิกข้อมูลด้านบนได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลแอดไลน์ได้เลยนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ